และจอมเวทซีซั่นที่ 3 ก็เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ คลิปนี้จริง ๆ แล้วเนี่ยจะเป็นคลิปเกี่ยวกับว่าแนะนำว่าเอาคนไหนดีนะครับ แต่ผมคิดว่าทั้ง 3 คนเนี่ยมันเป็นคนละคลาสกันนะ แล้วก็ดีคนละแบบด้วยนะครับ ผมเลยไม่ทำคลิปแนวทางเลือกเนาะ แต่ผมจะกลับมาทำคลิปแนวทางเลือกอีกทีนึงหลังจากที่ผมได้เล่นทั้ง 3 ตัวนี้จริง ๆ นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับเพื่อนๆขาดคลาสไหนเลือกคลาสนั้นไปก่อนได้เลยนะครับ แต่ว่าถ้าหากมีคลาสนั้นอยู่แล้ว เพื่อนๆก็สามารถข้ามได้เลยนะ และก็ไปกดฟรีจากกุญแจที่แจกนะครับ เอาตัวที่อยากได้ดีกว่านะครับ แต่ว่าคลิปนี้ผมจะมาพูดถึงโปรไฟล์จอมเวทของ แอสตร้า ซีซันที่ 3 ตามอันดับที่ผมได้สอบถามเพื่อนๆในชุมชน YouTube ของผมนั่นเองนะครับ แอสตาจะมี skill อะไรบ้าง ใส่อุปกรณ์อะไรดี rune ใช้แบบไหน ไปดูคลิปนี้กัน คลิปนี้สนับสนุนโดย Icon Multimedia ศูนย์จำหน่ายคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กปรินเตอร์มือหนึ่งของแท้1,000,000%และถ้าหากเพื่อนๆคนไหนนะครับกำลังมองหาคอมพิวเตอร์มือ 2 สภาพนางฟ้าสเปคโหด ผมแนะนำ Textonics Used Computer คอมมือ 2 คอมพิวเตอร์สเปคแรง ราคาย่อมเยาเพียงหมื่นต้นๆ ก็สามารถทำงานเล่นเกม ตัดต่อได้สบายๆ ใครมี plan ที่จะซื้อคอมพิวเตอร์เครื่องใหม่นะครับ ผมแนะนำเป็นอย่างมากเลย ก่อนส่งมีบริการ test ใช้งานเป็นเวลา 1 ชั่วโมง ให้ผู้ซื้อได้อุ่นใจ ซื้อไปแล้วเล่นได้แน่นอน ถ้าหากภายใน 7 วันเปิดไม่ติดมารับเครื่องใหม่ได้เลย ใช้โค้ดมาจากช่อง Necross จัดส่งฟรีทั่วโลกนะครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ ผม Necross คนไหนสนใจเติมเกม Black Clover Mobile Serve ญี่ปุ่นก็สามารถติดต่อมาที่ Facebook ส่วนตัวของผมได้เลยนะครับ คลาสป้องกันเป็นคลาสที่จำเป็นต่อการลง dungeon มากๆนะครับ ณ ปัจจุบันมีเพียงไม่กี่คนนะครับที่เป็นคลาสป้องกันสีแดงที่สามารถใช้งานได้จริงนะครับ จอมเวทคนแรกนะครับก็คือ แอสตา เอสตาที่แจกฟรีนั่นเองนะครับ จอมเวทคนที่ 2 ก็คือเวโตฮิลได้เด้งโล่เยอะ damage แรงนะครับ และคนที่3เนี่ยก็คือแอสตาซีซั่นที่ 3 นั่นเองนะครับผม ตัวเนี้ยน่าสนใจสุดๆเลย เดี๋ยวเรามาเริ่มดูที่ skill ที่ 1 กันเลยนะครับ skill ที่ 1 โจมตีเดี่ยว มีโอกาส 60% ลบ buff ที่ศัตรูใช้งานอยู่นั่นเองนะครับ skill ที่ 2 โจมตีเดี่ยวเช่นเดียวกันเลย และความสามารถของ skill ก็คือนำ debuff ที่เพื่อนร่วมทีมโดนอยู่มาเป็นของตัวเอง1 debuff นะครับ และก็ลบ debuff ทั้งหมดที่ตัวเองได้รับออกนะครับ ทีนี้เมื่อใส่การ์ดนะครับจะมีความสามารถเสริมเข้ามาก็คือ เมื่อมีการลบ debuff ที่ตัวเองได้รับอยู่นะครับจะได้รับ buff อมตะ 1 รอบ buff อมตะนะครับคุณผู้ชมฟังไม่ผิดนะครับการ์ดมันโคตรดีเลยนะครับผมและถ้ายิ่งไปสู้กับสาย debuffer นะครับผมบอกได้เลยว่า auto win นะครับคุณผู้ชมครับเหมาะมากสำหรับ PVP นั่นเองนะครับทีนี้เรามาดูที่ skill ultimate ครับ ultimate ก็จะเป็น ultimate โจมตีเดี่ยวเช่นเดิมเลยนะครับและก็มีโอกาส 80% สร้าง debuff ยั่วยุต่อศัตรูที่ถูกโจมตี 2 รอบนะครับและก็มีโอกาสอีก 25% จะสร้าง debuff ยั่วยุต่อศัตรูทั้งหมดเป็นเวลา 2 รอบนั่นเองนะครับ skill นี้ค่อนข้าง perfect มากๆเลยนะครับเวลาที่เราไปลง PVP ใช่ไหมแล้วก็เจอพวก damage เดี่ยวแรงๆอะไรประมาณเนี้ยผมบอกเลยว่าแอสตาเก็บให้หมดแน่นอนครับเอาง่ายๆตัวแอสตาซีซั่นที่3เนี่ยก็คือตัวรับตีนดีๆนี่แหละครับคุณผู้ชมครับต่อมาเป็น skill ประสานครับโจมตีเดี่ยวมีโอกาส 25% stun ศัตรูเป็นเวลา 1 รอบครับผมในส่วนของสกิลใช้งานก็จะมีประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูที่สกิลติดตัวกันบ้างดีกว่านะครับมาดูที่สกิลแรกสกิลติดตัว LR ครับเมื่อเข้าสู่การต่อสู้จะบล็อกสถานะผิดปกติให้ทั้งทีมเป็นเวลา 1 รอบนะครับสถานะผิดปกติตรงนี้นะครับก็คล้ายกับการบล็อก debuff นั่นแหละครับคล้ายๆกันเนาะแต่ผมคาดว่าน่าจะรวมไปถึงสถานะ stun แล้วก็ mark ของชาร์ลอตด้วยนะครับแต่ว่ายังไม่ชัวร์นะต้องลอง test กันอีกทีหนึ่งนั่นเองนะครับแต่ดูจากสกิลแล้วค่อนข้างมีประโยชน์มากๆเลยนะครับนี่แหละสายแทงที่แท้ true คล้ายๆกับเจ้าตัวมาสเลยนะครับสำหรับสกิลนี้เนาะแต่ผมก็ลืมว่าไอ้เจ้าตัวมาสเนี่ยมันระบุไว้ว่า debuff หรือว่าสถานะนะครับยังไงขออภัยด้วยแล้วกันเนาะต่อมาเป็นสกิลติดตัว Awake ขั้นที่2นะครับลด damage ที่โดนโจมตีลงสเกลเริ่มต้นคือ 3% ตาม debuff ยั่วยุที่สร้างได้ต่อศัตรูนั่นเองนะครับก็ทำให้เจ้าแอสตาเนี่ยถึกขึ้นนั่นเองครับผมต่อมาดูความสามารถการ์ดกันบ้างครับความสามารถของการ์ดก็คือเมื่อ debuff ที่ติดตัวอยู่ถูกยกเลิกนะครับแต่ละ debuff ที่ถูกยกเลิกจะฟื้นฟู HP 5% จาก HP สูงสุดของตัวเองนั่นเองนะครับเมื่อแอสตาใส่การ์ดนะครับจะสามารถ heal เลือดได้ด้วยนะก็ค่อนข้างที่จะ perfect มากๆสำหรับคำว่าสายแท้งนั่นเองนะครับหรือว่าคลาสป้องกันเนาะซึ่งจอมเวทโปรไฟล์ของแอสตาก็จะมีประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมไปดูอุปกรณ์แล้วก็ rune ที่ผมจะแนะนำกันนะครับแต่ว่าก่อนไปรับชมเนี่ยถ้าหากว่าคลิปนี้มีประโยชน์และก็สามารถสร้างความบันเทิงให้กับเพื่อนๆได้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดข้อมูลใหม่ๆของทางช่อง Necross Gaming นะครับต่อไปเป็นการแนะนำอุปกรณ์ครับแอสตาจากที่ผมดูสกิลแล้วนะครับเน้นแท้งอย่างเดียวก็พอไม่ต้องไปเน้น damage แบบเวตโต้นะครับลงได้ทั้ง PVP และก็ PVE เลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูที่เซตแรกที่ผมแนะนำกันนะครับ1ก็คือโล่เล็ก 2 ชิ้นนะครับ2ก็คือโล่ใหญ่ 4 ชิ้น ซึ่งโล่เล็กนะครับเราจะเน้นไปที่ชิ้นที่ 2 แล้วก็ชิ้นที่ 3 ข้อดีของเซตนี้ก็คือจะทำให้ผู้สวมใส่เนี่ยแข็งมากๆเลย ยืนรับ damage ได้แบบชิลๆเลยครับคุณผู้ชมครับและอีกเซตหนึ่งที่ผมจะแนะนำนะครับผมจะแนะนำเป็นโล่ใหญ่ 2 ชิ้นนะครับแล้วก็ HP ใหญ่ 4 ชิ้นเลย โดยโล่ใหญ่เราจะเน้นไปที่ชิ้นที่ 2 แล้วก็ชิ้นที่ 3 นะครับข้อดีของเซตนี้ก็คือจะทำให้ผู้สวมใส่เนี่ยยืนได้แล้วก็เน้นเกมยื้อด้วยนะครับเพราะว่าจะได้รับ HP 10% ทุกการเริ่มรอบนั่นเองนะครับผมอันนี้ก็ถือว่าดีมากๆเลยนะเป็นอุปกรณ์ที่สายแท้งจำเป็นต้องมีด้วยนะครับโดยเฉพาะแอสตานะเพื่อนๆสามารถเลือกได้เลยนะครับถ้าหากไม่มีการ์ดผมจะแนะนำเป็นเซตที่ 2 จะออกไปด้านสมดุลมากกว่านั่นเองนะครับและต่อมาก็จะเป็นช่วงสุดท้ายของรายการนี้แล้วนะครับซึ่งก็จะเป็นช่วง rune นั่นเองเนาะมาเริ่มที่ rune สีแดงกันเลยครับ rune ที่ 1 ผมแนะนำเป็นเพิ่มพลังโจมตีกายภาพ 7% ครับ rune ที่ 2 ผมจะแนะนำเป็นเพิ่ม damage ที่ทำได้ 5%ครับแล้วก็ rune สีน้ำเงินครับ rune ที่ 1 ผมจะแนะนำเป็นเพิ่มพลังป้องกัน 20%ครับ rune ที่ 2 ผมจะแนะนำเป็นแต่ละรอบเราจะเพิ่มพลังป้องกัน 4% และก็เพิ่มพลังป้องกัน critical 2% สะสมได้ทั้งหมด 5 stack นั่นเองนะครับและก็ rune สีเขียวครับ rune ที่ 1 ผมแนะนำเป็นมีโอกาส 20% ลด cooldown skill ที่ 2 นะครับผม แล้วก็ rune ที่2เนี่ยผมแนะนำเป็นลด damage ที่โดนโจมตีลง 10%นั่นเองนะครับ และนี่ก็คือทั้งหมดที่ผมจะแนะนำเกี่ยวกับแอสตาซีซั่นที่ 3 นะครับ ขึ้นชื่อว่าพระเอกความสามารถย่อมไม่ธรรมดาถูกต้องไหมล่ะ จอมเวทคนนี้นะครับสามารถเล่นได้กับทุกทีมเลย เอามาแทนมาสก็ได้นะครับ น่าสนใจสุดๆเนาะ เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับจอมเวทคนนี้ก็สามารถคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ และสำหรับคลิปนี้ผม Necross ขอตัวลาไปก่อนเล่นเกมให้สนุกและอย่าลืมพักผ่อนให้เพียงพอเจอกันใหม่คลิปหน้า bye bye ครับผม บอกตามตรงนะครับ เมื่อเช้าเนี่ยผมอัดคลิปเปิดกาชาไปรอบหนึ่งแล้วกะว่าจะเอาไปลงคอนเทนต์ช่วงท้ายคลิปซะหน่อย สรุปไอดีที่ผมเอามาเปิดกาชาไมค์มันไม่ติดและพากไปซะเยอะเลยด้วยมันก็เปิดได้ตัวดีๆเยอะเลยนะครับ และตอนเนี้ยผมขอมาอัดคลิปเปิดกาชา ID หลักหน่อยแล้วกันนะครับ จริงๆจะเอาไว้รอจูเลียสเลยนะ มาเช็คไมค์ก่อน ฮัลโหล test test โอเค ไมค์ไม่ผิดพลาดนะ มาดูกันว่าอีเวนต์นี้ผมจะได้กี่ตัวไม่ต้องมาเลย เธอเปิดกาชาไม่ได้ เธอไม่ต้องมา เขาจะเปิดเอง ซึ่งผม เธอเปิดเธอก็ไม่มาก เธอไม่ต้องเลย เดี๋ยวผมจะเปิดกาชาทั้งหมด 30 roll นะครับ ก็คือว่ามีตั๋วอยู่ 25 ตั๋วนะครับนางไปละ <laughs> ตัวเกลือ <laughs> โอเค ก็คือว่าผมมีทั้งหมดอยู่ 25 นะครับ ผมจะใช้แค่ตั๋วเนาะ แล้วก็จะเอาเพชรเนี่ยซื้ออีกสัก 5 ใบก็เพียงพอแล้วนะครับ ออกไม่ออกค่อยว่ากัน แล้วก็อันนี้เป็นของสมนาคุณนะ ขอบคุณมากๆเลยเยอะมากเลยเนี่ย คือกะว่าจะเอาไปลงจูเลียสนั่นแหละ แต่ว่าอดใจไม่ไหวขอเปิดหน่อยแล้วกัน อยากได้แอสตามากเลยคลิปเนี่ยรีวิวไปนะฮะ มาเรามาเปิดกันหน่อยครับ 10 roll แรกลุยกันเลยแล้วกันนะครับผม let's go คุณหนูใส่ชุดน่ารักน่ารัก คุณปู่ว่าไงฮัลโหลลืมตาหน่อย เอ้ย ดอกแรกก็เล่นกูซะแล้ว เป็นไงหนึ่งรุ้งมาสวยๆงามๆครับ แบบนี้ไม่ขอการ์ดขอเป็นตัวละครเลยแล้วกัน จุแวะจุแวะยัง โอเค ขอกระทิงดำนะครับ เพราะว่าตัวละครส่วนใหญ่ในตู้ซีซั่น3ไม่ใช่สิ ตัวละครทุกตัวในซีซั่น3นะครับ เป็นหน่วยกระทิงดำทั้งหมดเลยนะครับ ถ้าหากไม่โดนกระทิงดำนะ แปลว่ามันหลุด rate นั่นแหละ โอเคมา ตาเอ๋ตัวเองพระอาทิตย์เที่ยงคืนครับ ไม่เป็นไร ไอ้นี่ไอ้กาก ไปฮะ ขออีกสักนิดหน่อย ยังไม่มาครับ อีกสักนิดนึง ยังไม่มาครับ ตัวละครมา มาแล้วฮะ จังหวะนี้ กระทิงดำ เออชึบ เรียบร้อย เฮ้ยชึบ เฮ้ย โอ้ my god ชามี่อีกแล้ว โอ้ my god กูโดนชามี่อีกแล้ว ไอ้ดีเมื่อกี้กูก็เปิดไปชามี่ออกมาทั้งสองตัว อันนี้มาอีกหลอกหลอนอะไรนักหนาชามี่ โอเค อะ มันก็ไม่ได้เกลือเธอ แต่มันโดนชามี่ โอ้10 roll แรกชามี่มาแล้วฮะ ไปอีกหน่อยครับ ตาเอ๋ตัวเอง คุณหนูใส่ชุด ชุดกากครับ skip เลย โอเค เรียบร้อยฮะ เหลืออีก10ครั้งนะครับ โอ้โห โดนชามี่อีกแล้วว่ะ เสียงหลงแล้วเนี่ย ไม่อยากได้ชามี่ โอเค ผมจะต้องเก็บ200การันตีไว้รอไอ้เจ้าลุงจูเลียสด้วยครับใกล้จะมาละตู้กาชานี่พิเศษกว่าใครโอ้โหประตูนี่ ดำปึ๊ดเลยลุงว่าไงฮัลโหลตาเอ๋ไม่มีอะไรเลยฮะ นั่นแหละครับคุณผู้ชมครับ ก็เดี๋ยวเอาอีกสัก10แล้วกันเนาะ มันก็ได้แหละเอาอีกสัก10เดี๋ยวค่อยไปไล่ฟาร์มเอาครับมา อีก10พอนะฮะผมให้คุณแค่40ก็พออีเวนต์เนี่ย ไปพอจังหวะนี้โอ้เยี่ย เฮ้ยมาอยู่มาครับ มาหนึ่งแบบนี้การ์ดแน่นอนไม่ต้องสืบไม่ต้องสืบ ไม่ต้องสืบการ์ดมาครับการ์ดหลุด rate ด้วยดูทรงการ์ดหลุด rate หลุด rate โอ้โหกอร์ดอนสวัสดีครับหลุด rate หลุด rate หลุดดี rate อะมึงหลุดด้านกูว่าแล้วโอ้โหกูไม่มีตัวด้วยประเด็นโอเคครับคุณผู้ชมครับก็นี่แหละเกม Black Clover Mobile มันเป็นเกมแห่งการหลุด rate อยู่แล้วนั่นแหละครับอย่างที่ผมบอก <laughs> เอาอีกสัก10แล้วกันจ้ะโอเค หวัดดีฮัลโหลลุงหวัดดีจ้า ลุงฮัลโหลลืมตาให้ผมหน่อยผมขอตัวหน้าตู้อีกตัวเดียวพอเลยพอเลยลุงขอตัวเดียวพอตัวเดียวก็เพียงพอแล้วนะจ๊ะคอจะแตกแล้วลุงเอ้ยสวัสดีจ้ากระทิงดำนะครับ กระทิงดำยังไม่มามันคือเกมแห่งการหลุด rate ครับเกมนี้มา ลุงกระทิงดำหน่อย สวยๆกระทิงยังอย่าบอกโอ้ยยังครับยังนึกว่าแวนเจสจะมา วิลเลียมแวนแจนนะไม่แจนก็เจสผมเรียกเจสแล้วกันเท่ดี แต่ว่าแจนนี่มันเหมือนแง่นแง่นเนี่ยแง้นหน่อยแง้นมาแง้นแง้น วาเนซ่ายัง ครับยัง ใจหายวาเนซ่าเอ้ยยังอยู่ไอ้นี่ไอ้กากสองรอบเลย มาวาเนซ่ามาแล้วจังหวะนี้ใครเอ่ย โอ้แอตตาสุดยอดโอ้นี่แอตตาโอ้ my god นี่แหละคุณผู้ชมฮะ50 โลพอแล้วเดี๋ยววาเนซ่าเราไปกด กุญแจฟรีเอานะครับ <laughs> แต่ว่าไม่ได้การ์ดว่ะการ์ดสำคัญมากครับ โอ้โหปะโถเอ้ยก็ถือว่าได้อยู่แล้วเนาะ เดี๋ยวไปแอบเติมเอาก็ได้ <laughs> ถือว่าคุ้มครับ50ได้2ตัวครับก็เอาไว้ลง dungeon เฉยๆแล้วกันนะครับเพราะว่าในส่วนของการ์ดอะผมไม่มีแต่ตัวแอสตามันช่วยได้ดีมากๆเลยนะเพราะว่าเรื่องการเป็นอมตะของเขาเนี่ยสำคัญมากๆเลยในการลง PVP นั่นเองนะครับโอเคไปแล้ว